ามนะ
เอาน้ำใส่อีกบ่
โอ้นั่งกันเนี่ยแหละใส่ข้าวเบื่อปั๊บ
ใส่อยู่
คนพดบ่
เผลอ
ให้มันเดือดก่อน
เรียบร้อย
เออ
อันนี้อันนี้เหมือนกัน
วันนี้เหมือนกัน
ใส่ข้าวเบื่อปั๊บเผลอ
อืม เดี๋ยวต่อไปจะได้เรียนนิ้วนะคะ
จะได้เรียนรู้ไว้สูตรนี้สูตรดั้งเดิม
อืม ก่อนมันจะอร่อยมันต้องก่อนมันจะอร่อยมันต้องไหม้ก้นก่อน
เชฟ เชฟคนเก่า ถ้าทำไม่ไหม้คือไม่ใช่
<laughs> เอฟ ซี ลุ้นค่ะจะไหม้หรือไม่ไหม้นะคะ เอฟซีลุ้น
ไม่ค่ะ
<laughs> ไม่ค่ะ
ไม่นะ
ไม่ไหม้นะ
ไม่เคยได้กินที่ไหนมาก่อนเนี่ยนี่
เออ
ไม่ได้กินอยู่ทุ่งมะขามป้อมนะ
เอา เอาไม่ไหม้
เอาไม่ไหม้
อืม
ไม่นะคะ
เนี่ยเอาซาพีนะใส่ไปแล้วก็ช้อนตักจิ้มไว้ว่าเออรสชาติไม่ดีเลยเว้ยใส่อีก
เออ พอหรือยัง
แล้วก็ชิมต่อพอย่างแล้วก็ใส่อีก
พอ
แมนจ้ะ
แล้วก็ชิมนี่ก็พออืมก็ยังไม่เป็นอะไรนี่หว่า
ยัง
ในได้ที่หมายช้อนนี่กูยังไม่ได้วางเลย
อืม เออ
ตักคาเดียวไว้ ได้อันเดียวกับใส่แม่งอย่างเดียว
จำไว้นะ
อีมืออีมือนี่ก็ใส่อีมือนี่ก็ยังชิมยังคาชิมอยู่
โอ้ข่อยก็นึกว่าแม่นบ่มีน้ำก็มันข่อยเทลงใส่หรอแม่
ไม่ยอมใส่หม้อ แต่ยังว่า
ลูกโดด
ยายจะกินอยู่ อืม
เรียบร้อย
เบาหวานข่อยเนาะ ว่ายานยังไงเดี๋ยวนี้โอ้ข่อยจะไปหาหมออยู่อาทิตย์หน้าข่อยเลยงดสิ
เอาให้เบิด
เดี๋ยวให้ให้เศร้ากินดิ เจ้าก็ให้งดหวาน มันน่ะอดบ่ได้มันก็กินนึง
โอเซ โอ้ยบักบัว
เอามาบวบมาค่ะ
แก้วน้ำมาดิยาย
เอาเทลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็คนนะคะ
เอาใส่อีกบ่น้ำนี่
ใส่นานไหมเปล่า
ใส่อะไรคะ
พอไหม
ผักขะแยง
ให้น้ำมันเย็นเอาน้ำเขาตักตรงนั้นเนี่ย
ใส่ผักกระแยง อ้าวจวด
สักครู่ค่ะบักบวบยังไม่ยุบเลยค่ะ
เราไม่รู้เลย
บัวยังไม่ยุ่งเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้บักบวบยุบก่อน
ไม่รู้เห็น
อยากมีส่วนร่วมนะ
อยากอยากมีส่วนที่เขาใส่
เอ๊ะอยากเข้ากล้องก็ไม่บอก
เออพวก
จวด
แกงหน่อไม้
อยากเข้ากล้องก็ไม่บอกแหม ฮะ
หน่อไม้สดนะ
เปล่า
ตอนเราจะ
จ๊ะ
อืม
ปรุง
อะ
อืม
เราจะขั้นตอนสุดท้าย
แสบแสบน้ำกันเด้
อ๋อ
เออตอนเราจะ
อ
ไม่รู้เห็นเห็นวันนั้นเห็นก็เดินเดินมาเขาใส่จวด
ปรุงแล้วเออ
เอา
ไอ้เราก็
ฟ้าหมอกับว่ามีดอกพี่น้อง อยู่ ให้อยู่สวนเนาะ โคนบ้าอุ้ย
เนี่ยเขาไปกันจวดจวดนี่เนี่ย
ปุ๊บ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 เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องว่า
แม่นางฟ้าตำบักหุ่งแม่แม่นางฟ้า
มันช่างเพื่อยังน่ะนะ
ปาดป่ะนี่
เห็นว่าเห็นแต่ว่าข่อยยานของข่อยยานโอ้ย
ครับ
ฮัก
ทำไมล่ะเอาน้ำอ้อยออก
เหลือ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  ให้จักหน้อยก่อนให้บักบวบ
อ่อน
เออ
ยุบจักหน้อยก่อนนะพี่น้องบัดนี้
ว่าว่าแต่เขาย่านตัวเองก็ย่าน
จังค่อยเอา
เออ
ผักสะอม
โอ้เสียงฟดไหม บัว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 เลยครับ
ครับ นางตูลงจ้า กินเขาปลาอีกแล้วพี่น้องโอ้ย บรรยากาศ
ไม่ได้เป็นอย่างยาน
บรรยากาศ เอฟ ซี ข่อยก็หลายหลายพุ่น
เกลียด
พุ่น เอฟ ซี
เสียหลายแห้งมึงด้วย
หวนกวบ
ไม่ไหม้นะคะไหม้ไปอีกรอบหนึ่งแล้วค่ะไหม้ไปรอบหนึ่งแล้ว
อืม
เอาแต่จะฝากกินตัวไหนเนาะ
คนก่อนพี่น้องเดี๋ยวเขาเบี้ยสิไหม้อีก
ไม่อะ
เออเผลอว่าได้เลยพี่น้องหมอนี่อ่ะ
จะไปรอบสองอีก
เออ หมอนี่บ่ได้บ่ได้บ่ได้หมอนี่พี่น้อง
พี่น้อง
ใส่น้ำอีกบ่ฮะ
เติมน้ำลงไปมันจะจืดไปเรื่อย
ใส่ก็ดี หมอนี่เผลอบ่ได้พี่น้อง
มันสิจืดไปเรื่อยแม่นบ่
อันนี้อัน
บ่ต้องใส่ดอกซั่น
ปราบเซียนได้นี่หมอไว้นี่
ใส่ผักอีตูเลยซั่นบัดทีนี้
เอาซ้ำนี่ที
เดี๋ยวจะให้ใส่แล้ว
อืม
บวบเพราะว่าให้ยกอยู่เนี่ย
เตรียม
หม้อปราบเซียน เผลอไม่ได้
อุ้ยมีไข่มดแดงมาใส่อีกคักเนาะโอ้ยเป่าหาแต่แนวมันบ่มีไปซะแล้วบัดทีนี้
เตรียมนี่เขาเขาไอจะใส่ผักอีตูแล้ว
พี่น้อง
เดี๋ยวผักอีตู
มา ชิมก่อนได้ไหม
คุณตูมาค่ะ
พักอันสะอมมาก่อน
อ่ะสะอมอยู่นำกันนะเด้
อยู่น้ำกันนั่นแหละ เอ้า ในยุไต
เซฟบัวเลยมันอยู่นำกัน
เนี่ยอยู่เดียวกันนั่นแหละ
นั่นแหละเอาใส่พร้อมกัน
อืม
โอเตีย
โลดก็ได้
อืม
มาเลย
นั่นแหละใส่ด้วยกันในพักพัก
มีน้ำไหมตา ไม่มีน้ำใช่ไหม
ตรงนี้หรอ
เอาน้ำเพิ่มไหม
<laughs>
เอายัง
หนึ่งสองสามอ่ะ
จว
เบิบบุ้
ด
เอ
ย้
ยบ้านเนี่ย
บ่แสบบ่มีจักเทียสามแม่
จูอ้าวอ้าว
โอ้
ครัวพุ่นบัดที่นี่
ยบ้านเนี่ย
จวด
เจือ
สองแม่ครัวสาม
สามสองแม่ครัวหนึ่ง
สามแม่ครัว
พ่อครัว
พ่อครัว
สามพ่อครัว
ดูถึงจานเนี่ยปล่อยแล้วปะไทย
พี่น้อง อ่ะ
โอ้
แซ่บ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 
แต่ว่ามีถ้วยนะ
ไป
แซ่บแซ่บ
มีตัดโดนตัดหน้านี่ว่า
เออ
เออเรานึกว่าเรานั่นนี่เลยนะแม่มีทุบ
เสร็จ
บ้านเนี่ย
หลัง
กระบวนการ